ไอ้ทุงทุงทุงนี่มันมีเมียด้วยเหรอ
Tonga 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 and Tung Tung Tung. Sahur enjoying their honeymoon. They are drinking a ballerina cappuccino.
เอ้า
เฉยเลย
แย่แล้วไอ้ฉลามตัวนี้มันแอบจิบกาแฟ ไอ้ทุงทุงทุงมึงเป็นยามเลยสาวบอกจะคุยกับหนุ่มกล้ามขาล่ำ
Tung Tung Tung.
ตาลาเลโลตาลาลาตาลาเลโลตาลาลาใจเจ็บแทนโอ้โห เบื่อแล้วท่อนไม้อยากล่อฉลาม
No. La
ตัวฉลามตัวฉลามตัวฉลามเต็งเลยน้องไม่เซ็งได้ไงโดนเมียนอกใจเลย
Tung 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 sahur. E ama la musica. La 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 la.
เฮ้ย bro เอาแล้วเรียกบอสแล้วน้องมาแล้ว
Bombard.
มาแล้วของจริงมาแล้วทุงทุงมึงโดน โอ้ต้องตอนต่อไปเหรอโอ้โหวิวมันโคตรเยอะยี่สิบสามเอ็ม